ที่สถานการณ์ในวันนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตามที่ท่านนายกได้ แสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับพวกเราทุกคนก็ได้ให้กำลังใจท่านนายกและคิดว่าในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ควรที่อย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความต่อเนื่องในการในการที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาประชาชนเราไม่อยากให้เกิดความสูญ ว่างเกิดเกิดสุญญากาศที่จะเป็นปัญหาเพราะนั้นได้คุยกันแล้วเรายังจับมือที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาลในช่วงรักษาการนี้ต่ออย่างถึงที่สุดเพื่อทำให้งานนี้สามารถต่อเนื่องได้และไม่ให้มีผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่สุด ผลการที่คุยกันเราตกลงกันว่านะครับเราจะยังจับมือร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลโดยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการดำเนินการนะครับที่จะทำให้มีการจัดตั้งไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับอย่างถูกต้องนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศนะครับนี่ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับเราอยากให้กระบวนการประชาธิปไตยได้ดำเนินการไปต่อเนื่องและพวกเราก็จะดำเนินการอย่างนี้นะครับเป็นที่สุดนะครับก็โดยหลักก็เป็นแบบนี้ นะครับขณะนี้ทั้งหมด ที่มาคุยกันวันนี้มีทั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมีท่านพีรพันธ์นะครับมีท่านเลขานะครับมีพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคนะครับแล้วก็มีท่านพรรค ท่านสุวัฒน์นะครับ พรรคประชาชาตินะครับ พรรคชาติไทยนะครับก็ก็ทั้งหมดที่เป็นรัฐบาลเราจัดการที่จะยังร่วมมือกันอยู่และหลังจากนี้ต่อไปพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่ดำเนินการต่อไปให้การเลือก นายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จโดยจะรายงานให้กับพรรคร่วมรัฐบาลทราบเป็นระยะในการดำเนินการนะครับก็ถ้าสภาเปิดเมื่อไหร่กระบวนการในการจะเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีก็จะเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้ระบบประชาธิปไตยกับกลไกของรัฐบาลที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชนได้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วที่สุดครับ
การที่ไม่มีพรรคกล้าธรรมมาร่วมวันนี้ทำให้เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้กี่เสียงคะที่ไม่มีพรรคกล้าธรรมเนี่ยในการจัดตั้งในการที่จะรวบรวมกัน
ตอนนี้ยังมีครบอยู่ครับนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนแล้วตอนนี้เป็นแต่ข่าวขึ้นมาเรายังไม่ได้รับการรายงานอย่างเป็นทางการของพรรคกล้าธรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเรายังจับมือร่วมกันและก็ดำเนินการส่วนจะเป็นยังไงต่อไปก็เป็นกระบวนการที่พรรคเพื่อไทยจะไปดำเนินการต่อ
พรรคกล้าธรรม การที่ท่าน
อาจจะมีบางเสียงของรัฐมนตรีบางพรรคเนี่ยค่ะที่
เสียงยังพอไหมคะ
เขาไปแสดงความยินดีหรือว่าไปแสดงจุดยืนกับพรรคฝ่ายค้านบางพรรคแล้วเนี่ยค่ะเราจะพิจารณายังไงคะได้คุยกับพรรคนั้นไหมคะ
ก็วันนี้ วันนี้เราอย่าเพิ่งไปพิจารณาหรือไปดำเนินการในรายละเอียด นะครับหลักการที่เราอยู่ตรงนี้สิ่งสำคัญก็คือทำให้ประเทศมีความเชื่อมั่น จากทุกฝ่ายนะครับแล้วก็เรายังเชื่อมั่นว่าเรายังสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้สามารถที่จะพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาอะไร
เพื่อไทยคิดว่าจะใช้เวลาสักกี่วันคะ
การรวมเสียงของพรรคเพื่อไทยครับจะเสนอท่านชัยเกษมเป็นนายกคนต่อไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องคุยกันนะครับก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับพรรคเพื่อไทยก็ต้องพิจารณาที่จะเสนอใครซึ่งก็มีเหลืออยู่อีกหนึ่งท่านคือท่านชัยเกษมก็ยังมีอีกหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ในพรรคที่ร่วมรัฐบาลร่วมกันก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียด
เพื่อไทยจะใช้เวลากี่วันคะในการที่จะสามารถที่จะรวบรวมพรรคร่วมรัฐบาลได้เพราะตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเขาก็
ใช้ได้เร็วใช้เร็วที่สุดครับใช้เวลาเร็วที่สุด
ตรงนี้พรรคกล้าธรรมได้ยืนยันไหมคะว่าณณเวลานี้ยังอยู่ร่วมรัฐบาล
แต่เห็นนายกเขาประกาศ
ก็ยังไม่ได้เข้ามาขณะนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะไปหรือจะอยู่แต่ผมคิดว่าก็ยังร่วมมือกันทำงานได้ต่อไป
เงื่อนไขเบื้องต้นของพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยได้พิจารณาดูหรือยังคะ
แต่เห็นบางส่วนก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยแล้วอะค่ะตรงนี้มันจะทำให้เสียงไม่ครบอยู่ดีอะค่ะ
ตกลง จะตอบใคร
เอาทีละคน
อย่างรวมไทยสร้างชาติบางส่วนนะคะ
ใช่ครับ
ที่ไปปรากฏตัวอยู่ที่นู่นแล้วอะค่ะ ตรงนี้มันจะทำให้เสียงไม่ครบหรือเปล่าคะ
คือผมคิดว่าจะรู้อีกทีก็คือวันที่เราตัดสินใจเลือกนายกรัฐมนตรี นะครับตอนนี้ใครไปตรงไหนกินข้าวตรงไหนบางทีเขาก็เป็นเพื่อนกันหมดนะครับก็เรายังสามารถหาข้อสรุปตรงนี้ไม่ได้ผมคิดว่าต้องเป็นการแจ้งอย่างเป็นทางการของแต่ละพรรคการเมืองนะครับก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับก็ขอแถลงแค่นี้และให้เชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินหน้าที่อย่างเต็มที่ในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด
เงื่อนไขของพรรค
หลังจากนี้ไปเราจะทำงานในหน้าที่ของเรารัฐมนตรียังคงทำหน้าที่ต่อไปนะครับ